ทะเบียนพระเรายังสงสัยอยู่ว่าทำไมถึงใช้เลขของอีกคนหนึ่งได้
ค่ะ อือฮึ
นะฮะเราจะคุยกับทางผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับคุณอิทธพรจันเอี่ยมนะครับอินทพรจันเอี่ยมนะฮะสวัสดีครับผอ.
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับคุณปวีณาคุณพีรวัตรครับ
ครับ จากข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับคือทางหลวงพ่ออลงกตเนี่ยตอนที่บวชพระ แต่ว่าใช้เลขในใบ สัทธิวิหาริกแล้วก็ใบสุทธิพระเนี่ยเป็นเลขของบัตรที่เป็นอีกท่านหนึ่งซึ่งไม่ใช่ของหลวงพ่อ
ครับ ครับ
ตรงนี้เนี่ยมัน เวลาที่มีการจดทะเบียนหรือว่าพระบวชเนี่ยมันจะต้องมีขั้นตอนอะไรยังไงโดยเฉพาะในยุคก่อนสมัยก่อน
ครับ
มันทำให้เกิดความผิดพลาดหรือว่ามันไปใช้เลขของคนอื่นได้อย่างไรยังไงอะฮะ
ครับ ครับผมขออนุญาตอธิบายอย่างนี้นะครับ
ครับ ครับผอ.
ค่ะเชิญค่ะ
ครับ
เริ่มเริ่มของผู้ที่ประสงค์จะขอบวชเนี่ย ในแรกเริ่มเนี่ยก็จะต้อง กรอกใบสมัครขอบรรพชาอุปสมบทนะครับขอบวช
อือฮึ
ครับ
ซึ่งในใบสมัครนั้นจะระบุชื่อนามสกุลของผู้บวชแล้วก็รายการคุณสมบัติต่างๆเช่นวันเดือนปีเกิดชื่อพ่อแม่ชื่อตามทะเบียนบ้านนะครับแล้วก็เรื่อง
อืม
คุณสมบัติต้องห้ามของผู้บวชจะต้องไม่มีนะครับ
ครับ
และอันหนึ่งก็คือผู้รับรอง ผู้รับรองก็คือพ่อแม่ผู้อุปการะหรือผู้ที่ น่าเชื่อถือได้เช่นกำนันผู้ใหญ่บ้านในเขตนั้นๆครับ
ค่ะ
ครับครับ
อันนี้คือเริ่มเริ่มที่จะขอบวชนะครับ
ค่ะ
ครับ
ส่วนการบวชนั้นเป็นหน้าที่ของพระอุปัชฌาย์ ที่จะกระทำการบวชโดยตรวจสอบจากใบสมัครนั่นแหละครับซึ่งสมัยก่อนเราก็ต้องยอมรับว่า
อืม
การตรวจสอบเนี่ย อาจจะไม่มีหลักฐานอะไรมาอ้างอิงนะครับพระอุปัชฌาย์ก็บวชให้นะครับ
อ่า
อืม
ครับ
เมื่อบวชเสร็จแล้วนะครับการออกหนังสือสุทธิเป็นหน้าที่ของพระอุปัช
ครับ
ฌาย์ ซึ่งพระอุปัชฌาย์จะกรอกเองหรือ สมัครจะเป็นผู้กรอกเนี่ยอันนี้ก็ต้องไปต้องต้องไปดูกันอีกส่วนหนึ่งนะครับหลังจากที่ออกหนังสือสุทธิแล้วเนี่ย มันจะมีรายการสังกัดวัด
ค่ะ
ผู้บวชเนี่ยก็จะแจ้งต่อพระอุปัชฌาย์ว่าจะไปสังกัดวัดไหน
อืม
นะครับเมื่อไปสังกัดวัดนั้นแล้วเจ้าวาดจะต้องลงนามรับ รับ พระรูปนั้นอยู่ในสังกัดวัด นะครับนี่คือตอนนะครับดังนั้นหนังสือสุทธิเนี่ย
ค่ะ
จะถูกลงไว้ที่ทะเบียนสัทธิวิหาริกของพระอุปัชฌาย์รูปนั้น
อืม
ทะเบียนสัทธิวิหาริกก็คือทะเบียนคุม ผู้บวชในพระอุปัชฌาย์นั้นๆแต่ละรูปนะครับเป็นสมุดปกแข็งเล่มใหญ่ๆนะครับ
อืม อ่าครับครับ
นะฮะนี่คือทะเบียนสัทธิวิหาริก ต่อมาหนังสือสุทธิฉบับนี้นะครับในยุคนั้นเนี่ย มันก็ ใช้ยืนยันตัวตนมาโดยตลอดเพราะว่าได้รับการยกเว้นนะครับเป็นบุคคลที่ยกเว้นการใช้บัตรประชาชนนะครับซึ่งทำให้ข้อมูลนะครับข้อมูลจาก ทะเบียนราษฎรเนี่ยผมขออนุญาตนะครับ
ครับ
ข้อมูลในหนังสือสุทธิเนี่ยถือว่าเป็นข้อมูลชุดสอง ชุดที่สองเริ่มตั้งแต่ท่าน สละ ความเป็นบรรพชิตขออภัยความเป็นคฤหัสถ์มาเป็นบรรพชิต
ค่ะ
ครับ
ครับส่วนข้อมูลชุดที่หนึ่งนั้นเป็นข้อมูลตามทะเบียนราษฎรตามสูติบัตร ก็คือเกิดที่ไหนวันที่เท่าไหร่นะครับ
อืม
นะครับอันนี้ก็เกิดช่องว่างว่า พระที่มีหนังสือสุทธิแล้วก็ไม่ใช้บัตรประชาชนเนี่ย มันก็ทำให้เกิดปัญหานะครับหลายหลายอย่างนะครับซึ่งต่อมาทางพศเห็นว่า เรื่องเทคโนโลยีเรื่อง อะไรต่างๆเนี่ยมีความก้าวหน้าไปแล้วนะครับเราก็เลยจัดเก็บข้อมูลชุดที่สองคือชุดที่เป็นพระนะครับ ลงในฐานข้อมูลทั้ง สองแสนแปดหมื่น กว่ารูปเรียบร้อยแล้ว
ครับครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลสองชุดเนี่ย มันก็จะสามารถต่อกันได้เพราะแต่เดิมเนี่ยพอทำบัตรประชาชนไปแล้วพอบวชไปแล้วปุ๊บเขาก็จะเลิกใช้ท่านจะเลิกใช้บัตรประชาชน
ครับ
แล้วก็หนังสือสุทธิแทนดังนั้นข้อมูลในระบบของทะเบียนราษฎรเนี่ยก็จะหายไป พระก็จะมาถือหนังสือสุทธิในการยืนยันตัวตนเข้าใจไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ดังนั้นก็เกิดช่องว่าง
อืม
ทางพศก็เลยจะทำข้อมูลตามหนังสือสุทธิเนี่ยก็คือในสถานะจะเป็นพระตั้งแต่วันบวช นะครับ
ครับ
บวกกับข้อมูลชุดที่หนึ่งของ กรมการปกครองในทะเบียนราษฎร นะครับเอามารวมกันแล้วก็ ไปลงในบัตรประชาชน นะครับนั้นบัตรประชาชนในปัจจุบันเนี่ยที่มีชิปเนี่ย
อืม
เราได้ เชื่อมข้อมูลระหว่างพศกับกรมการปกครองเรียบร้อยแล้ว และจะเห็นได้ว่าปัจจุบันเนี่ยหนังสือสุทธินั้นไม่เพียงพอในการที่จะไปยืนยันตัวตนไม่ว่าจะเป็นการเปิดบัญชีธนาคารหรือการติดต่อราชการตลอดจนถึงการรับสิทธิประโยชน์ต่างๆเช่น
อืม
การรับสิทธิบัตรทองนะครับการดูแลผู้สูงอายุของพม.แล้วก็การเปิดบัญชีธนาคารอะไรต่างๆก็แล้วแต่หนังสือสุทธิ
ค่ะ
ทางหน่วยงานนั้นๆก็จะ ขอบัตรประชาชนควบคู่ไปด้วยเพื่อดูข้อมูลในบัตรนะครับอันนี้คือคือที่มาที่ไปนะครับ หนังสือสุทธิยกเลิกไหมก็ยังไม่ได้ยกเลิกเพียงแต่ว่าเป็นเอกสารประกอบนะครับแต่จะใช้บัตรประชาชนเนี่ยเป็นเอกสารยืนยันตัวตนนะครับทางสำนักงานพระพุทธเองเนี่ยพระที่จะมาติดต่อราชการหรือการทำ
อืม ครับ ครับ
เรื่องราวต่างๆเราก็จะขอบัตรประชาชน ควบคู่ไปกับหนังสือสุทธิครับ
ครับผอ.ครับเอ่อแล้วอย่างนี้แปลว่าทางสำนักพุทธเนี่ยได้เห็นใบสุทธิ ของหลวงพ่ออลงกตเรียบร้อยแล้วถูกไหมฮะ
เรามีสำเนาอยู่ครับ
ครับแล้วที่มีการเปิดเผยเรื่องของปีเกิด หนึ่งธันวาคมสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดที่อยู่ในใบสุทธิพระเนี่ยเป็นไปเป็นแบบนั้นใช่ไหมฮะ
หนังสือสุทธิ วันเกิดใช่ไหมครับ
ใช่ครับที่อยู่ในใบสุทธิของหลวงพ่ออลงกต
ที่ที่ผมนี่เป็นสองห้าศูนย์สามนะวัน
ลง อืม ที่ท่านมีตอนนี้เป็นสองห้าศูนย์สามใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับแล้วถ้าเกิดดูจากทะเบียนสัทธิวิหาริกล่ะครับ
อันนี้ผมกำลังให้ทางพสจไปตรวจสอบนะครับ
อ๋อแปลว่าตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบซึ่งอาจจะมีความเป็นไปได้ว่าข้อมูลชุดที่สื่อมวลชนได้มา
ครับครับ
กับชุดที่ตอนนี้ในสำนักพุทธมีเนี่ยอาจจะไม่ตรงกัน
ครับครับ
แล้วอย่างนี้ถ้ามันไม่ตรงกันจริงๆในกรณีที่มันไม่ตรงกันจริง
ครับ
มันจะเกิดความผิดพลาดได้จากอะไรทำไมบุคคลบุคคลหนึ่งถึงสามารถใช้วันเกิดในใบสุทธิมีการเปลี่ยนแปลงได้ล่ะฮะ
ซึ่งอันนี้อืม คือมันก็ตอบยากนะครับเพราะว่าหนังสือสุทธิเนี่ยออกตั้งตั้งแต่
ครับ
ตั้งแต่ปีสองเก้า
สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าค่ะ
ตั้งแต่ท่านบวชใช่
ครับแล้วตอนเนี้ยในในใบขอบวชในอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ไม่ทราบว่าคงคงไม่ได้เก็บไว้นะ
ค่ะ
ในขอบวชในรายละเอียด
อืม
คุณสมบัติต่างๆนะครับ
ครับครับ แล้วตรงนี้ทางสำนักพุทธจะต้องจัดการเพื่อให้ได้ข้อมูลที่มันเอ่อเป็นข้อเท็จจริงยังไงว่า
อืม
บัตรประชาชนเลขบัตรในใบสุทธิใช้ของใครใช้ตรงกันไหมหรือใบปัจจุบันที่ท่านมี
คือผม
มันเป็นอีกปีหนึ่งมัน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 เกิดจากอะไรอย่างเงี้ย
ผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับในข้อมูลที่เราอยู่ในมีอยู่ในฐานข้อมูลเนี่ย
ครับ ครับ
ค่ะ
เรายึดข้อมูลชุดที่หนึ่งคือ ทะเบียนราษฎรนะครับ
ครับ
แล้วก็มาบวกกับข้อมูลชุดที่สองเพราะฉะนั้นข้อมูลในฐานข้อมูลหลักของเรานะครับในฐานข้อมูล
อืม
ในระบบเนี่ย มันก็จะมี ข้อมูลจากกรมการปกครองเดิมหนึ่งชุด
ครับ
มีข้อมูลของพศที่เอามาจากหนังสือสุทธิอีกหนึ่งชุดมารวมกันส่วน หนังสือสุทธิ ที่จะผิดพลาดคลาดเคลื่อนอย่างไรนั้นน่ะ อันนี้ก็คงจะต้องมีพระอุปัชฌาย์หรือผู้ที่อยู่ในผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับที่จะต้องมาสอบสอบถามกัน
อืมอย่างนั้น
ที่อยู่ในเหตุการณ์ครับ
และตรงนี้เป็นเป็นเป็นหน้าที่ของทางสำนักพุทธด้วยไหมฮะที่จะต้องลงไปสอบสวนหรือว่าลงไปให้ได้ความกระจ่างจากทางฝ่ายพระนะฮะ
ครับ
ค่ะ
คือคือเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องเป็นเรื่องของพระเป็นเรื่องของ ผู้ปกครองสงฆ์นะครับแต่
ครับ
เนี่ยก็จะต้องเป็นหน่วยงานที่เข้าไปช่วย ในการ
อืม
ช่วยเหลือในการดูแลข้อเท็จจริงนะครับ
ครับครับครับ
ค่ะ
เออ
แบบนี้ก็เท่ากับว่าถ้ามองในมุมนี้เนี่ยข้อมูลจากใบสุทธิเป็นข้อมูลของผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นเลขบัตรประชาชนก็ดีนะคะหรือว่าชื่อบิดาชื่อมารดาอะไรต่างๆก็ดี ชื่อนามสกุลที่แจ้งในตอนแรก แบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นการสวมชื่อผู้อื่นมาบวชหรือเปล่าคะ
คือถ้ามันไม่ตรงกันก็เป็นแบบนั้นครับ
ในกรณีแบบนี้ถ้าสมมุติว่าผู้กรอกผู้แจ้งก็คือหลวงพ่ออลงกตแบบนี้ในทางพระพุทธศาสนาทางกฎหมายทางนี้เนี่ยท่านจะมีความผิดมีโทษอย่างไรไหมคะ
อืม
อ่าอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวรอในข้อเท็จจริงก่อนดีกว่าการกำหนดโทษเนี่ยเป็นเรื่องของกรรมการ
ค่ะ
ของที่เขาจะเป็นคนพิจารณานะครับ
อืม
ค่ะ
เราสำนักพุทธก็คงจะตอบอะไรมากไม่ได้ในเรื่องนี้
อืม
ค่ะ
ครับอย่างนั้นผมผมย้ำให้ท่านย้ำอีกทีหนึ่งว่าข้อมูลของใบสุทธิพระที่ทางสำนักพุทธมีตอนนี้ก็คือเป็นข้อมูลที่ลิงก์มาจากข้อมูลชุดที่หนึ่งจากกรมการปกครองซึ่ง เป็นข้อมูลชุดที่กรมการปกครองได้มีการชี้แจงไปก่อนหน้านี้ว่าเป็นเลขเดิมมาตั้งแต่แรก
ครับมันมันเป็นข้อมูลที่เอาไปต่อจากฐานข้อมูล
อืมเพียงแต่ว่าตอนนี้คำถามและสิ่งที่เราจะต้องตรวจสอบกันต่อก็คือว่าใบสุทธิ ซึ่งมีข้อมูลวันเดือนปีเกิดชื่อท่านและชื่อพ่อแม่ ที่มันดันไปเหมือนกับอีกท่านหนึ่งเนี่ย ตรงนั้นอาจจะเป็นช่องโหว่ที่เราจะต้องตามต่อว่าเกิดขึ้นจากอะไรถูกต้องตามนี้นะฮะ
ถูกต้องครับเพราะว่าที่เราเราจะจำเป็นจะต้องเอาข้อมูลมาใส่ประชาชนเนี่ยเพื่อให้พระอุปัชฌาย์เนี่ยสามารถที่จะตรวจสอบประวัติ ของบุคคลที่จะมาขอบวชได้นะครับ
ครับ
เราก็ได้ประโยชน์จากตรงนี้พอจำได้ที่มีเหตุการณ์ที่ว่า ทางสอบสวนกลางได้ ได้เข้าไปดำเนินการกับ
ค่ะ
ผู้ที่ถูกออกหมายจับนะครับ
ครับ
หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดคนนะครับก็คือข้อมูลชุดนี้ไป
อืม
ไปลิงก์กับบุคคลที่ถูกออกหมายจับทุกคดีนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ปรากฏว่ามามามาอยู่ในรูปของสถานะพระเนี่ยร้อยแปดกว่ารูปแล้วก็สามารถที่จะ ดำเนินคดีไปได้ร้อยร้อยห้า ก็คือฐานข้อมูลชุดนี้ครับ
ค่ะ
อืมครับครับ
สอบถามความเพิ่มเติมนิดนึงกรณีหลังจากที่ท่านรัฐมนตรีสุชาติลงพื้นที่วัดพระบาทน้ำพุไปเมื่อ สิบเก้า สิงหาตอนนั้นท่านให้กรอบเวลา สิบวันนะคะในการตรวจสอบเรื่องต่างๆของวัดพระบาทน้ำพุทีนี้
ครับ
ล่าสุดทางสำนักงานพระพุทธศาสนาสอบไปถึงไหนแล้วคะตอนนี้ผ่านมาหกวันแล้วมีความคืบหน้าในประเด็นไหนบ้างไหมคะ
คืออย่างนี้ครับผมขอเรียนอย่างนี้ครับ
ค่ะ
ทางพศเนี่ยก็สามารถตรวจสอบข้อเท็จจริงในส่วนที่เกี่ยวข้องของเรานะครับ
ค่ะ
ซึ่งปัญหามันมีอยู่หลายประเด็น
อือหือ
แล้วก็มีหน่วยงานเกี่ยวข้องค่อนข้างมากนะครับในส่วนของพศเนี่ยก็ เมื่อวานนี้ทางเจ้าคณะจังหวัดก็ได้เรียกประชุมสงฆ์นะครับมีผู้อำนวยการสำนักพุทธจังหวัดเนี่ยได้เข้าไปร่วมด้วย
อืม
ครับ
ก็คือผลการประชุมเนี่ยสรุปได้ว่า เนื่องจากขณะนี้วัดพระบาทน้ำพุเนี่ย เว้นจากเจ้าวาดคือไม่มีเจ้าวาดแล้ว
ครับครับ
ค่ะ
แต่กิจการของวัดเนี่ยจะต้องดำเนินการต่อ นะครับดังนั้น อันดับแรกคือต้อง รักษาการแทนเจ้าวาดวัดพระบาทน้ำพุเข้าไปดูแลนะครับแล้วก็อันที่สองคือให้รักษาการเจ้าวาดวัดพระบาทน้ำพุ ได้ตั้งกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินของวัดอย่างเร่งด่วนนะครับ
ครับครับ
อืม
เพื่อจะตรวจสอบทรัพย์สินของวัดอันที่สามก็คืออาจจะต้อง จัดทำแผนฟื้นฟูวัดนะครับเพราะว่าตอนนี้มันมีปัญหาอะไรค่อนข้างมาก
อ่าอ่าครับครับ
ในส่วนที่เกี่ยวกับวัดกับไม่เกี่ยวกับวัด
ครับ
ดังก็จะต้องทำแผนฟื้นฟูที่มันเกี่ยวข้องกับวัดโดยตรง
อืม
นะครับ ทั้งระยะสั้นระยะยาวนะครับ
ครับ
หลังจากนั้นก็ ทางคณะสงฆ์ก็จะร่วมมือกับทางจังหวัด ในพื้นที่ได้ทำ Big Cleaning Day นะครับโดยมีชุมชนแล้วก็มีส่วนราชการที่เกี่ยวข้องมาร่วมกันนะครับอันนี้ก็คือผลจากการประชุมเมื่อวานครับ
ครับครับครับแล้วการตรวจสอบนี่เราจะต้องใช้เวลาอีกกี่วันยังไงพอจะได้ข้อมูลที่ชัดเจนมากขึ้นฮะโดยเฉพาะเรื่องของ
คือ คือคือตอนนี้ในเรื่องที่ดินก็ดีในเรื่องของมูลนิธิอะไรต่างๆเนี่ย
ครับเงินบริจาคอ่าครับ
อา
ทางทางจังหวัดลพบุรีเนี่ยเขาก็ได้มีทีมอยู่แล้วนะครับที่จะบูรณาการทำงานด้วยกันนะครับ
ครับ
เพราะว่าพศเองเนี่ย เราก็อยู่ในขอบเขตของของเรื่องของสินของวัดนะครับ
ครับ ครับ
วัดเนี่ยเราก็ได้ดูบัญชีก็บัญชีของวัดตอนนี้ยังไม่พบการผิดปกติ
ครับเอาละครับขอบคุณมากๆเลยครับท่านผอ.ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะคุณอิทธพรจันเอี่ยมนะคะผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ